สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับและรถเข้าใหม่ คันนี้ L เป็นคูโบต้า L4508 นะครับ รถขนาด45แรงม้า คันนี้ตัวรถใบมีด แล้วก็ผาน5นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ รถยังไม่เก็บงาน 190,000 บาทนะครับอันนี้ลดราคาเลยนะครับ 190,000 บาท ขึ้นลงปกติอยู่นะครับ เครื่องอ่อนเล็กน้อยนะครับควันดำนิดนึง ครับอันนี้ ถ้าตามสภาพนี้เอาไปเลยนะครับ 190,000 บาทถ้วนครับ ถ้าเก็บสภาพคันนี้ 225,000 บาทนะครับ เก็บพร้อมใช้เช็คทุกระบบนะครับเก็บทำสีให้หลังคาแตกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางคันนี้ดีอยู่แล้วนะครับยางดี4เส้นเลยครับ คันนี้อีเซกิคันนี้ยังอยู่นะครับ 79,000 ครับ เก่านอกแท้ยังไม่เคยใช้งานเมืองไทยนะครับ รถแห้งๆเดิมๆ ท้ายแห้งเลยนะครับมากับโรตารี่ 1.20 เมตรนะครับ มีเก่านอก คันนี้เก่านอกแล้วก็เก่าไทยอีกนะครับ L1802-M นะครับคันนี้เป็นเพลาเดียว ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ ตัวรถ พร้อมกับหางราคา 45,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ต้องเผาหัวแล้วค่อยติดนะครับ เดี๋ยวเผาหัวให้ดูครับ แบตอ่อนหน่อยนะครับเลยไม่ค่อยติด ลองอีกทีนะครับ เดี๋ยววันหลังติดให้ดูนะครับ นี่แบตมันหมดแล้ว มาดูคันอื่น คันนี้ 45 DI นะครับ มากับหาง ทั้ง 6 นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับไฮดรอลิกดีนะครับคันนี้ ตัวรถใบดัน กับฐาน 6 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมครับคันนี้ 245,000 บาทนะครับ ไมล์ 2,500 ชั่วโมงนะครับเครื่องดีครับคันนี้เดี๋ยวฟังสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับ อันนี้เครื่องดีปกตินะครับ ไฮดรอลิกก็เร็วนะครับ คันนี้ 35 นะครับ L3 EF35 ของยันมานะครับ สภาพก็ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ เช็คระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ตัวรถใบดันกับผาน3เล่มทะเบียนพร้อมคันนี้ ราคาใหม่นะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องไม่ไอไม่ควันนะครับ ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับ เดี๋ยวแต่ง control ให้หน่อยนะครับ control ลงอืดนิดนึง หางก็ปกตินะครับ ปกติก็ยกสูงได้นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับการปรับไถนะครับ อันนี้เขาไถไอใส่รูสลักไว้ต่ำมันก็จะไถลึกนะครับ ถ้าอยากให้หางสูงเราก็เปลี่ยนสลักเดี๋ยวครับดูนะครับ เปลี่ยนสลักแขนตรงนี้นะครับมันก็จะ หางยกขึ้นสูงนะครับตัวนี้เขาตั้งมา ไถลึกนะครับ ก็เลยดูยกไม่สูงแต่ยกปกตินะครับ ก็ไอ้คันนี้169,000 บาทนะครับ คันนี้มิตซู ตัวรถใบดันผัน3คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์นี้เกียร์1 2 3 4ตัวนี้เป็น slow high นะครับ ช้าเร็ว ตัวนี้ PTO มี2ความเร็วรอบนะครับช้าเร็ว ครับ four wheel ขับเคลื่อนได้นะครับคันนี้ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตากแดดซีดนะครับ คันนี้155,000 บาทนะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอไม่มีควัน ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับ หางยกก็ปกติ ไปคันนี้ M5000 SU นะครับ กุญแจไม่อยู่นะครับ คันนี้ 255,000 บาทนะครับคันนี้ ตัวรถใบดันกับหาง5โฟวินปกตินะครับคันนี้ ใช้งานได้ทุกระบบ แต่ว่ารั่วซึมยังไม่ได้เก็บให้เท่านั้นเองครับก็มีซีล ล้อหน้านี้แห้งดีนะครับมี เพลากลางกับซีลล้อฝั่งนู้นนิดเดียวครับซึมๆกับท้ายตรงนี้กับ พุช control นิดหน่อยกับด้านท้าย ที่ซึมนะครับ อันนี้ 255,000 บาทคันนี้ตัวรถใบดัน ยางหลังนี่ใหม่นะครับ กับผาน5เหมือนกันนะครับ ยางใหม่นะครับสภาพ80 90% เลย ครับ คันนี้ 265,000 บาทนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบเครื่องดีนะครับ อันนี้ เบาะขาดนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ราคานี้ 265,000 บาทนะครับคันนี้ รีวิวการทำงานเมื่อวานนี้ครับลองดูได้นะครับ เครื่องดี ครับ สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ 0850876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ ถ้าใครอยากได้รถ ถูกๆเอาไปบิ้วเองนะครับ L3408 คันนี้ โทรสอบถามได้นะครับราคาต่ำๆ เดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ดูแล้วจะแจ้งราคาทีหลังนะครับคันนี้ ราคา ต่ำแสนแน่นอนครับคันนี้ อีสกิ ใบดันฐาน3นะครับ อีสกิขนาด40แรงขนาดรถก็เท่ากับคูโบต้า L5 L4508 นะครับ ใบดันก็ยังยีนอยู่ครับล้อ ยางดี4เส้นนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง4สูบนะครับเครื่องอีซูซุ4สูบ เทอร์โบครับคันนี้เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้เป็น4ทดเกียร์นะครับก็จะเป็น low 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 แล้วก็ M กลางแล้วก็ high นะครับตัวนี้เป็น four wheel กับไม่ four ครับ ด้านนี้เป็น1 2 3 4มันก็จะเป็น16เกียร์เดินหน้า16เกียร์ถอยหลังนะครับ PTO ก็มี4ความเร็วรอบนะครับ1 2 3 4ครับคันนี้ เครื่องปกตินะครับรีวิวเมื่อวานนี้ก็ทำงานให้ดูนะครับ คลิปเมื่อวานนี้ลองเข้าไปดูนะครับ คันนี้ 159,000 บาทครับ ส่งฟรีให้300 กิโลเมตรแรกครับ ตัวนี้ใครหาอยู่นะครับผานขุดมันตัวใหญ่ๆสำหรับใส่ขวดแล้วก็โรตารี่มือสองครับมีหลายตัวเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ โรตารี่มือหนึ่งโชคชัยนะครับ CAM โชคชัย ราคาเริ่มต้น 44,000 นะครับ 44,000 ของใหม่รับประกันบริษัท 6 เดือนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ของดีมีคุณภาพนะครับ ฐาน ยกล่องก็ ราคาเริ่มต้น 15,500 นะครับ กับฐานพวน มือหนึ่งนะครับ 29,000 ครับ ตัวนี้ใครหาอยู่ 27,500 ฐานขุดมัน 11,000 นะครับ ตัวนี้ ไถดีนะครับตัวนี้ไถดี ตัวนี้นะครับโรตารี่ของใหม่นะครับ ตัวขนาด1.85 เมตรราคา49,000 บาทนะครับ 49,000 บาท สินค้ารับประกันทุกชิ้นนะครับราคา ถูกๆราคาโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้สินค้ามือสองนะครับ ตัวนี้ ข้ามไปชมฝั่งโน้นกันนะครับ ทางมาร้านแล้วครับนี่สุดถังนี่ก็เจอร้านแล้วนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ครับ คันนี้ D2140 นะครับจดทะเบียนปี58นะครับ รถ สภาพ พร้อมใช้งาน 185,000 บาทนะครับ อันนี้ตากแดดซีดไปหน่อยนะครับ เช็คระบบให้นะครับ 185,000 มีด้านหน้ากับผาน5นะครับไมล์860 ชั่วโมงนะครับ ท้ายแห้งท้ายสวยดีนะครับ อันนี้ L3608 นะครับ ใบด้านหน้ากับผาน5นะครับราคา 255,000 บาทนะครับ ก็ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ท้ายก็แห้งดีนะครับ คันนี้ L2808 คันนี้เช็คระบบให้ทั้งคันทำสีให้เสร็จนะครับคันนี้ เปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดนะครับคันนี้ แต่คันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับถ้าเก็บสภาพเสร็จนี่ 175,000 บาทนะครับ เดิมๆก่อนเก็บสภาพนะครับ เช็คชุดโฟวินขับเคลื่อน4ล้อแล้วนะครับ คันนี้ยันมา EF35 2T นะครับ คันนี้อีกคัน169,000 บาทนะครับ อันนี้ยังเก็บงานไม่เสร็จเก็บเสร็จพร้อมใช้ แถมยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งด้วยครับ169,000 บาทคันนี้ 245,000 บาทนะครับ ตัวรถใบดันกับผาน5นะครับ39แรงยันมา อันนี้ทีมงานช่างกำลังเก็บงานให้ลูกค้าอยู่นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับเก็บสภาพ พร้อมใช้งานนะครับ นี่กำลังเก็บสภาพอยู่นะครับใครสนใจสั่งจองได้นะครับ L34 18ถ้าเก็บสภาพแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้ อันนี้ สนใจก็เบอร์โทรศัพท์เรานะครับ 0850876581 ครับ เดี๋ยวเข้าไปดู สินค้า ที่เหลือนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ 35,000 บาท คันนี้ผมรออะไรอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำงานรีวิวให้ดูครับกำลังเก็บสภาพอยู่ เช็คทางระบบนะครับ ใครหาอยู่นะครับโรตารี่มือสองมีหลายตัวเลยนะครับ ตัวใหญ่ก็มีนะครับตัวนี้2.40 เมตรนะครับ สภาพก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ขาหลังก็เหล็กหนานะครับใบเต็มอยู่ 39,000 ครับคันนี้2.40 เมตร ใครหา ไถนาเดินตามนะครับคันนี้ 20,000 บาทนะครับ เครื่องก็ติดง่ายแต่มีอาการหลวม แล้วครับโครงเป็นโครง ไม่แน่ใจว่าโครงอะไรนะครับ เครื่องคูโบต้า11แรงนะครับ ET 11แรง สภาพประมาณนี้นะครับ 20,000 บาทครับ สนใจก็ 0850876581 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ